สวัสดีครับมาพบกับคุณครูพุทธานะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับ รหัสวิชาคควาย12101 ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของจำนวนคู่และจำนวนคี่นะครับ ก่อนอื่นเราไปดูจุดประสงค์ก่อนว่าเราจะเรียนรู้อะไรในวันนี้ และนี้คือเรื่องที่เราจะเรียนนะครับจำนวนคู่และจำนวนคี่ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ นักเรียนสามารถบอกได้ว่าจำนวนใดเป็นจำนวนคู่ และจำนวนใดเป็นจำนวนคี่ 2 นักเรียนสามารถใช้ให้เหตุผล 3 นะครับ นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับเด็กๆเห็นรูปอะไรไหมครับ ถุงเท้า เด็กๆว่าถุงเท้ามีกี่ข้างครับ มีกี่ข้างเห็นไหม นี่ถุงเท้ามีกี่ข้างเนาะ มีสองข้าง มีใครใส่ถุงเท้าข้างเดียวไหมครับ คงไม่มีนะ แล้วสองข้าง ถุงเท้าสองข้างมีกี่คู่ครับ หนึ่งคู่นะครับหนึ่งคู่นะครับไปดู ต่อไปเลยรองเท้า เด็กๆว่ารองเท้ามีกี่ข้างครับ สองข้าง แล้วมีกี่คู่ หนึ่งคู่ เก่งมากใครตอบได้นะครับไปต่อ ตะเกียบใครเคยใช้ใครเคยใช้ ตะเกียบมีกี่อันครับ สองอัน แล้วมีกี่คู่ มีกี่คู่ครับ หนึ่งคู่ เมื่อกี้นะครับเราเรียนรู้มาแล้วนะครับว่าหนึ่งคู่มีของกี่ชิ้นครับเมื่อกี้เรียนรู้มาแล้ว กี่ชิ้นครับ ใครตอบได้2ชิ้น หนึ่งคู่มีของ2ชิ้นนะครับ ของ2ชิ้นก็คือ เป็น1คู่ กิจกรรมนะครับ รู้จักจำนวน รู้จักจำนวนนะครับ การจำแนกจำนวนคู่และจำนวนคี่ เด็กๆดูไม้ไอศกรีม2อัน จับคู่ได้พอดีไหมครับ เมื่อกี้เราเรียนมาแล้วนะครับ เราเรียนมาแล้ว สองเมื่อกี้ ถุงเท้ารองเท้าและก็ตะเกียบ เห็นไหมครับ เขาบอกว่า ถุงเท้า2ข้าง ก็คือมี1คู่แสดงว่าไม้ไอศกรีม2อัน ก็มี2แสดงว่าเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ครับ จำนวนคู่เห็นไหมครับถ้า3อันล่ะ ก็เป็นจำนวนคี่4อันนะครับเป็นจำนวน คู่ นะครับง่ายไหมครับง่ายไหม มาดู5อันล่ะ ถ้าไม้ไอศกรีม5อันครับเป็นจำนวน ใครตอบได้ใครตอบได้ยกมือเลย ตอบก่อน เป็นจำนวนคี่นะครับ6ล่ะครับจำนวนคู่7จำนวนคี่ ไปดูตัวต่อไปแล้ว8ล่ะครับ8เป็นจำนวนอะไรเอ่ย จำนวนคู่9ล่ะครับ จำนวนคี่10จำนวนคู่ สรุปไม้ไอศกรีม1อัน จับคู่ได้หรือไม่ครับ ได้ไหมครับ ถ้าใครบอกว่าจับได้เพราะอะไรครับ ถ้าใครตอบว่าจับไม่ได้เพราะอะไร เตรียมคำตอบไว้ในใจเลย เฉลย จับคู่ไม่ได้นะครับ ไม้ไอศกรีม1อันจับคู่ไม่ได้ หรือจับคู่ได้ไม่พอดีเพราะไม้ไอศกรีม1อันเป็นจำนวนอะไรครับเป็นจำนวนอะไร จำนวนคี่นะครับเป็นจำนวนคี่ มาดูกิจกรรมต่อไป จำนวนคู่หรือจำนวนคี่นะครับ เด็กๆดูครับ1ถึง20จำนวนนับ1ถึง20จำนวนใดบ้างเป็นจำนวนคู่ ลองไล่ให้คุณครูฟังสิครับไล่ไปพร้อมกับคุณครูเลยพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วไปเลย2 4 6 8 10 12 14 16 18 20ใครได้เหมือนครูเอาปรบมือตัวเองหน่อยเก่งมากนะครับอันนี้คือจำนวนคู่นะครับเราไปดูตัวถัดไปเห็นไหมครับ เพราะมันจับคู่ได้พอดี ไปดูตัวถัดไป1ถึง20จำนวนใดบ้างเป็นจำนวนคี่ เมื่อกี้ใครนับไม่ทัน เตรียมพร้อมเลยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะพานับจำนวนคี่1ถึง20มีตัวไหนบ้างเตรียมพร้อมนะครับ3 2 1ไป1 3 5 7 9 11 13 15 17 19เก่งมากเลยนะครับ วันนี้เห็นไหมครับเรามารู้ว่าจำนวนคี่จาก1ถึง20มีตัวอะไรบ้างแล้วนะครับ เพราะอะไรถึงเป็นจำนวนคี่เพราะจับคู่ได้ไม่พอดีนะครับพอจับคู่ได้ไม่พอดี จำนวนที่มีหลักหน่วยเป็นจำนวนคู่ เห็นไหมครับหลักหน่วยก็คือ0ถึง9เลข0ถึงเลข9เห็นไหมครับเพราะมีแค่หลักเดียวเห็นไหมครับหลักหน่วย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  ก็คือมี0 2 4 6 8นะครับ ตัวถัดไปนะครับจำนวนที่มีหลักหน่วยเป็นจำนวนคี่ ก็คือ1 3 5 7 9นะครับ วันนี้เด็กๆมาเรียนรู้แล้วนะครับว่าจำนวนคู่จำนวนคี่เป็นยังไง คุณครูสรุปให้แล้วเห็นไหมครับ สรุปจำนวนที่มีหลักหน่วยเป็น0 2 4 6 8เป็นจำนวนอะไรครับจำนวนคู่เพราะจับคู่ได้พอดีนะครับ จำนวนที่มีหลักหน่วยเป็น1 3 5 7 9เป็นจำนวนคี่เพราะจับคู่ได้ไม่พอดีนะครับ คุณครูสรุปให้แล้วนะครับ เราไปดูกิจกรรมเลยวันนี้ กิจกรรมวันนี้ ง่ายๆนะครับ ให้เด็กๆโยงเส้นให้คุณครูหน่อยว่า79ควรจะเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่นะครับถ้าตัวไหนเป็นจำนวนคี่ยกตัวอย่าง79เป็นจำนวนคี่เด็กๆก็โยงมาหาจำนวน คี่ เห็นไหมเจ้าแก่ตัวนี้บอกว่าฉันเป็นจำนวนคี่นะก็โยงมาแล้ว96เป็นจำนวนอะไร เด็กๆก็โยงไปให้คุณครูนะครับอันนี้คือกิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจว่าเด็กๆสามารถแยกจำนวนคู่จำนวนคี่ได้ไหมครับ นะครับถ้าเด็กๆไม่เข้าใจนะครับให้ย้อนกลับไปดูใน คลิปที่คุณครูสอนนะครับสำหรับในชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบ คลิปการสอนลงวันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ